มันเนี่ยเนี่ยแม่งแม่งอย่างเงี้ยแม่งอย่างเงี้ย
แต่ย่อว่าไงไก่ยุ้ย
โกงอะแล้วเออ
แน่นอน
โอ้ดูท่ากินน้ำดิโคตรฟินอ่ะ ทำหนูกิน ไม่เองน้องแพรต้องสวยเลย
อืมถ่ายแล้ว
แต่ตาพอดีมาก
ใจแล้ว ถ้าถ้าเซ็กซี่เซ็กซี่
โอ้ยขาขาแล้ว
เสียเน้นหน้าเน้นหน้า เออก็อยู่นิ่งๆไปมองมาไป
อุ้ย
ไหนแม่ไหนแม่ มันจะว่าไปนี่
ว้า
อะไร
ตัว
โอ้ยมันตายเหรอ
แล้วอย่างเงี้ย
วาย
ไปไหนแล้ว
เอ้ย
กูลงรถ
วายกระโปรง
มึงรีบรีบลง
ในในในกระโปรงอ่ะในกระโปรงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยน่า
เฮ้ยมันปล่อยใหญ่นะปล่อยใหญ่อ่ะ พอพอ